ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาแก้ปัญหา Taskbar นะครับ Taskbar ตัวเนี้ย ตัวที่อยู่ในเมาส์เนี่ยครับ ตัวที่มี นาฬิกา มี ข้อมูลต่างๆอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เปิดว่าถ้าเกิดเรามีปัญหานะครับ Taskbar ตัวเนี้ยนะครับ มันหาย มันหายหรือว่า มันไปอยู่ด้านซ้ายไปอยู่ด้านขวา นะครับ ไปอยู่ด้านบนอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถนำกลับมาไว้ที่เดิมทำยังไงนะครับอันดับแรกครับ คลิกขวาครับ แล้วก็เลือก ไปที่ Taskbar Setting นะครับTaskbar Setting นะครับตรงนี้นะครับ ด้านล่างสุดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาดูที่เมนู Taskbar นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆมาดูที่ Taskbar Location on Screen นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถตั้งค่าให้มันไปอยู่ ด้านซ้ายของจอก็ได้เห็นไหม Taskbar มาอยู่ด้านซ้ายแล้วนะครับ หรือว่ามาอยู่ข้างบน นะครับ ถ้าเลือกเป็น top ก็อยู่ข้างบนนะครับ แต่ว่าถ้าเลือกเป็น right เป็น right ก็จะอยู่ข้างขวา Taskbar อยู่ข้างขวานะครับ หรือว่าจะเลือกเป็น bottom bottom ก็อยู่ ด้านล่างเป็นปกติ เป็นค่า standard ที่มากับ Windows นะครับ ทีนี้นะครับเจ้า Taskbar เนี่ยนะครับเราสามารถเซตค่าได้นะครับ ตั้งให้มันล็อก Taskbar ได้ไหมนะครับ Automatic Hide Taskbar อยู่ในโหมด Desktop นะครับ ตรงนี้เราสามารถให้มัน หายไปได้ แล้วก็ให้มันขึ้นมาใหม่ได้นะครับ หรือว่า Automatic Hide the Taskbar in the Tablet Mode ถ้าอยู่ใน โหมดแท็บเล็ตก็ได้นะครับ Taskbar พวกนี้ก็จะหายไปนะครับ หรือว่าเลือกเป็น use small taskbar button ทำ taskbar ให้มันเล็กลงนะครับ หรือว่าเลือกเป็น use peek the preview the desktop เลือกดูครับ เป็นนะครับ หรือว่าเลือกเป็น repair command prompt ตัวนี้ ก็เป็นการเลือก ที่อยู่ใน command นะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ ตัวนี้ให้เลือกเป็น on เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ show buckets on the taskbar button ก็เลือกเป็น on นะครับ ตัวนี้เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เข้ามาปรับเปลี่ยนได้ ทีนี้ตรง Taskbar Location on Screen นะครับ เป็นการกำหนดให้ Taskbar อยู่ด้านซ้ายขวาบนล่างนะครับ ถ้าเลือกเป็น Right ก็จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ แต่ถ้าเลือกเป็น Top ก็จะอยู่ด้านบนของจอ ถ้าเลือกเป็น Right ก็อยู่ด้านขวาของจอนะครับ แล้วก็เลือก Bottom ก็จะอยู่ด้านล่างเป็นค่า Standard ของ Taskbar ที่มากับ Windows นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ ในกรณีที่ มีน้องๆ มีลูกมีหลาน ไปกดคลิกเล่นแล้ว Taskbar มันหาย Taskbar ไปอยู่ด้านซ้ายมือไปอยู่ด้านบนเงี้ย อยู่ด้านขวาอย่างเงี้ยเราสามารถนำกลับมาไว้ที่เดิมได้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์นะครับ เกี่ยวกับการใช้ Windows 10 นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ